3 ราศีดวงขาขึ้นสุดในช่วงนี้ การเงินการงานปังสุดๆ ราศีไหนดวงขึ้นสุดในช่วงนี้ เปิดลิสต์3ราศีที่ดวงพุ่งแรงแบบไม่ต้องพยายาม ทั้งการงาน การเงิน ตามหลักโหราศาสตร์ มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญเกิดขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ส่งผลกับราศีบางราศีอย่างชัดเจนทำให้มีเกณฑ์ดูดทรัพย์ ดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิต จะมีราศีไหนบ้าง ไปดูกัน ราศีกุม ราศีกุม ช่วงนี้เรื่องงาน ธุรกิจ และการเงินดีขึ้นแบบก้าวกระโดด มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง รายได้เพิ่ม ธุรกิจขยายตัว คนรอบข้างสนใจวิธีคิด หรือวิธีทำงานของคุณมากขึ้น ราศีสิงห์ ราศีสิงห์ ช่วงนี้จะมีโอกาสดีด้านงานเข้ามาเพียบ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเงินเดือน เลื่อนตำแหน่ง หรือได้โปรเจกต์ใหม่ที่ทำให้คุณเติบโต ช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงทองของชาวสิงห์เลยก็ว่าได้ คุณจะดึงดูดเงินและความสำเร็จได้อย่างเป็นธรรมชาติ และอาจถูกมองว่าเป็นคนที่โชคดีมาก ราศีมังกร ชาวราศีมังกร ช่วงนี้ความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณเองโดยไม่ต้องวิ่งตาม จะมีโอกาสใหม่เข้ามาทางด้านงานและการเงิน คนทำงานประจำก็มีแววได้รับคำชมและปรับเงินเดือน ส่วนคนทำธุรกิจก็มีเกณฑ์ได้กำไรเพิ่มขึ้น